สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่ที่ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เห็นชอบวาระการประชุมสำคัญสำคัญดังนี้ค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน โดยมีสรุปผลการประชุมที่สำคัญคือได้เห็นชอบระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยผู้ช่วยครูในโรงเรียนเอกชนในระบบที่จัดการศึกษาให้แก่นักเรียนพิการ พศ เพื่อกำหนดอัตราส่วนผู้ช่วยครูพี่เลี้ยงเด็กพิการหนึ่งคนต่อนักเรียนพิการ สิบห้า คน ให้ได้รับการสมทบเงินเดือนผู้ช่วยครู ซึ่งเป็นไปตามหลักการที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบการอุดหนุนสมทบเงินเดือนครูและการอุดหนุนสมทบเงินเดือนผู้ช่วยครู พร้อมกำหนดนิยามโรงเรียนผู้ช่วยครูและสัญญาจ้าง ตลอดจนให้มีการกำกับดูแล ให้โรงเรียนแจ้งผู้อนุญาตทราบถึงสัญญาจ้างผู้ช่วยครู และบันทึกข้อมูลผู้ช่วยครูผ่านระบบงานทะเบียนโรงเรียนเอกชน ระบบบริหารจัดการบุคลากรด้วย และเห็นชอบระเบียบคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนว่าด้วยการกำหนดจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเอกชนในระบบฉบับที่พศ โดยมีสาระสำคัญว่าโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนแก่นักเรียนพิการต้องจัดให้มีครูที่มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพครูตามกฎหมายว่าด้วยสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือครูการศึกษาพิเศษตามกฎหมายว่าด้วยการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการให้เพียงพอแก่การจัดการศึกษาและมีจำนวนที่เหมาะสมกับนักเรียน ได้แก่โรงเรียนประเภทสามัญศึกษาระดับก่อนประถมศึกษาและประถมศึกษาให้มีอัตราส่วนครูหนึ่งคนต่อนักเรียนพิการ สิบ คน และระดับมัธยมศึกษาให้มีอัตราส่วนครูหนึ่งคนต่อนักเรียนพิการ สิบห้า คน สำหรับโรงเรียนประเภทอาชีวศึกษาระดับปวช ให้มีอัตราส่วนครูหนึ่งคนต่อนักเรียนพิการ สิบห้า คนค่ะนอกจากนี้ยังได้เห็นชอบการออกประกาศให้โรงเรียนอนุบาลธรรมศาลา กรุงเทพมหานครได้รับยกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติโรงเรียนเอกชน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บ สาม ในการแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล เถาบุญนนทวิหาร รูปใหม่เป็นผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนอนุบาลธรรมศาลากรุงเทพมหานครค่ะ